สวัสดีครับ วันนี้ช่องแป๊ะยิ้มจะมาสอน ทำราวหลังคาทำกันยังไง มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ในช่องว่า พี่ราวหลังคาทำยังไงช่วยสอนวันนี้ผมจะมาสอนนะ อันดับแรกเรามีสเกิร์ตเนี้ย4อัน และอันนี้ต้องมี ขาดไม่ได้เลยแอป GG นี่ ติ๊กมาที่สเกิร์ตเนี่ยติ๊กอันเนี้ยเนี่ยติ๊กมาเข้าแอป GG คนที่ยังไม่เคยทำนะ กดมาอันนี้ มาเลือกอันนี้ ติ๊กอันนี้นี่ ติ๊กเข้าไปอันเดียว อันอื่นไม่ต้องติ๊ก ติ๊กอันนี้อันเดียว กดบันทึก กดค้นหา คนที่ไม่เคยทำ เลือกมาที่ D เนี่ย D ตัวฟ้าเนี่ย D ตัวฟ้าเนี่ย ติ๊กอันนี้ ดับแรกเนี่ย อันนี้ ติ๊กนะ ติ๊กแบบนี้นะ เข้าแอป กดอันนี้ค้นหา พิมพ์เลข1แล้วก็มากดการค้นหาใหม่ กดไป แล้วก็มาติ๊กอันนี้ ทำตามผมนะ เข้าแอป กดเลข2 บางช่อง ไม่บอกว่ากดค้นหาใหม่หรือปรับแต่งให้กดปรับแต่งอันนี้นะครับ กดไป เราก็มาติ๊กอันนี้ เข้าแอป GG กดเลข3 ปรับแต่ง กดออก กดเลื่อนมาอันที่1 เข้าแอป GG มาที่รูปดินสอนี้ ติ๊กไป เปลี่ยนเป็นเลข1 กดใช่ อันล่างเนี่ยน่าจะไม่ใช่ 1 วงเล็บ3เนี่ย กดลบออกไป เราก็กดออกไปสลับรถ ไป กลับมาเข้าไปที่เหมือนเดิม ไป คราวนี้เราเลื่อนมานี่ นี่ ติ๊กมาที่อันนี้ นี่เห็นไหม ติ๊กมาอันนี้นี่ กดเข้าแอป กดที่รูปดินสออันนี้ ติ๊กไป เปลี่ยนเป็น 1 2 ให้มันเป็นแหลกหลังคานะ กดใช่ กากบาทออก แล้วกดติ๊กถูกอันนี้ เปิบ กดออก ไปสลับรถ ปั๊บ ปั๊บ นั่น เราหลังคามาแล้ว เห็นไหม แจมแจม ไม่ชอบ แล้วแต่คนชอบนะครับ ติ๊กอันนี้ นะ เข้าแอป GG เหมือนเดิม ติ๊กที่ดินสอ เมื่อกี้แล้ว12เป็นแหลก อันนี้เปลี่ยนเป็น13ไล่ไป กดใช่ กากบาทออก กดถูกซื้อไปเลย นี่ กดออกไปสลับรถ ปาบ ปาบ น่าน เป็นท่อเลย โคตรเท่ ยังรอ ไง ไงครับผม ไม่รู้มันไล่ได้เท่าไหร่นะ จาก1ถึง20ลองไปไล่กันดูนะครับ มันก็เยอะ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างแบบ ผมชอบเนี่ย อันเนี้ย เท่ดี ลองไปโชว์ข้างนอกหน่อยดีกว่า เอาไปขับโชว์กันหน่อย ลืมใส่หวอ ใส่หวอด้วย ถึงจะหล่อ อย่าตัดคลิปเลยครับ ตอนแข่งเลย ตัดมาตอนแข่งเลยครับ โชว์หน่อย จัดไป4วิครับผม นู่นลอยไปนู่นเลย ตามเขาหน่อย ตามเขาหน่อย ขอแก้มือ โอ้โห อย่างแรง โอ้โห เต้าหู้ โอ้โห บางคนรอสูตร ขอสูตร แต่ไม่เคยกดติดตามให้ผมเลย เอาแค่100ซับเอง กดติดตามหน่อยครับผม จะได้มาแจกสักที ฝากช่องแป๊ะยิ้มแล้วก็เพจแป๊ะยิ้มด้วยนะครับผม แล้วอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปหน้าผมจะมาทำให้ดูนะครับผม หล่อๆเลยท่อเนี่ย สวัสดีครับ